ที่จะไปจัดการกับเรื่องเหล่านี้ แต่คุณอนุทินนี่ปกป้องเกือบทุกด้าน
น้องเมย์เลยค่ะ น้องเมย์เลยค่ะ
เรื่องสแกมเมอร์แล้วลงมาถึงตำรวจเอ่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วบอกไม่ต้องไปกรรมาธิการเสียเวลา
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยกรรมาธิการก็ทำหน้าที่ที่ยันกันกับฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะ
คือตอนนี้จะดูเนี่ยกรรมาธิการเป็นหน่วยงานเดียวที่ทำหน้าที่ไปจริงจังนะคือทำอะไรไม่ได้มากอ่ะเชิญมาสอบให้ข้อมูล
เออ อืม
ไม่ว่าจะไม่พอใจมั้งเสียเวลา
ผมว่าคุณอนุทินแกสับสนอะไรบางอย่างนะ
ส่วนเรื่องอะไรอ่ะ
แกมีเวลาแค่4 เดือนนะ
อ่า
อืม
ถ้าทำดีๆเนี่ยผมว่าเขานะเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็ได้คะแนนเสียงเยอะนะ
อืม
แต่เหมือนกับแกไม่ได้จัดลำดับความสำคัญนะ
อืม
ว่าตอนนี้สำหรับประเทศไทยเนี่ยระดับความสำคัญที่สุดก็คือความโปร่งใส
อืม
ของการจัดการองค์กรตำรวจ
อืม
กับการแก้ปัญหาสแกมเมอร์ที่คนเป็นนายก
อืม
ในฐานะ leadership หัวหน้าใหญ่
อืม
ต้องลงมานั่งเอง
อืม
ไม่ใช่ ไปว่านักข่าวอีกมีอารมณ์เมื่อกี้เนี่ยเอาคุณไม่ให้เขาไปยืน คุณสุชัยคุณสุดจำได้ไหม
คุณถามไปเพื่ออะไรเนี่ยนะคุณถามนักข่าวถาม
ใช่ ถามเพื่ออะไร
คุณถามไปเพื่ออะไรนี่ถามเอ๊ะเขาก็ถามคำถามที่ประชาชนอยากจะได้คำตอบจากนายก
ครับ
ผมเห็นภาพเมื่อกี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งสมัยคุณเศรษฐาเป็นนายก
เออ
ถ้าจำได้ตอนนั้นเนี่ยที่สนามบิน ที่คุณเศรษฐานั่งตวาดข้าราชการหน่วยงานหนึ่ง
ดี อธิบดี DSI กับใครเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า
คือแกตามงานไง
อ่า
แกตามงานแล้วแกตวาดแกกดดัน
ใช่
เป็นภาพที่ มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่คือคุณอนุทินไปกดดันนักข่าว
เออ
อ่า
ต้องเรียกมากดดันแล้วให้นักข่าวถ่าย
เออ
อย่างนี้ผมว่ามันจะทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเห็นแล้วมันมีความมั่นใจว่าเฮ้ยเอาเอกสารไปให้นายกได้เว้ย
อืม อืมอืม
ไม่หายไปในสายลม
อืม
ทุกวันนี้เรื่องร้องเรียนเนี่ย
อืม
มาถึงแล้วอยู่ไหนอะก็เก็บไว้ในลิ้นชัก
อืม
เพราะมันพวกเดียวกันหมดไง
หรือว่าแกเครียดเพราะว่าจริงจริงคำถามเนี่ยสแกมเมอร์เรื่องหนึ่งนะแต่เรื่องใหญ่ที่นักข่าวพุ่งถามทุกวันคือ รัฐมนตรีใกล้ตัวอ่ะคุณพูดถึงอ่ะคุณธรรมนัสล่ะทำไมไม่ปลดล่ะ
อืม อืม ดูรูป
เออ
อะ
แกก็บอกว่าเฮ้ยแล้วคุณว่าแกเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
รูปในห้องหน่อยรูปในห้อง เอออ่ารูป
เอออ่า
นี่
นี้เออ
รูปนี้เนี่ย
เบื้องหลังรูปนี้เป็นยังไงน่าสนใจมาก
เบื้องหลังรูปนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนายกให้คนถ่ายแล้วก็ส่งให้นักข่าวแต่มันมีนัยยะว่า
เจตนาคืออะไร
เจตนาคือเพื่อที่จะบอกทุกคน
ว่า
บอกกับพับลิกและที่สำคัญผมว่าแกตั้งใจที่จะบอกพรรคประชาชนว่าเฮ้ย ถ้าคิดจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจธรรมนัส
อืม
ยุบสภาอย่างเดียววันรุ่งขึ้นแกออกมาพูด
อืม
ยุบสภาอย่างเดียวเพราะว่าไม่ให้แตะต้อง
สุด
นั่นหมายความว่าแกยืนอยู่ข้างเดียวกับคุณธรรมนัส 100%
แล้วคุณธรรมนัสวันต่อมาก็พูดกับนี่ใช่ไหมว่ายุบเลย คุณนัทเป็นคนพูดเอง
ใช่ก็คือเนี่ยวันนี้ก็คือ
วันเดียวกันอ่ะ
ไปเจอไปนายกพูดก่อนหน้านั้นว่าจะยุบสภาแล้วเนี่ยครับขึ้นไปคุยกัน3 ชั่วโมง
แล้วก็มาบอกว่า
แล้วก็มาบอกนักข่าวว่าเนี่ยผมก็ถามท่านนายกผมจะยุบสภาเลยเหรอ
คุย
อืม
นายกบอกใช่ใช่ใช่ยุบสภาเลยนี่ไง
น้องมีน้องมัด
โอ้
นี่ว่าทำงานเป็นกระบวนเลย
ค่ะ
คือต้องยอมรับนะผมเข้าใจว่าคุณอนุทินกับคุณธรรมนัสเนี่ย
แล้วลูกเป็นดู